ไปแล้วเร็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 วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องไหนห้องไหน
ห้องนี้
ห้องนี้ ห้องนี้ใช่ไหมแน่ใจป่ะห้องนี้นะ
นี่ ห้องปฏิบัติการทางภาษา
ห้องนี้นี่ ครับ
ชัวร์ชัวร์
อ่า
ชัวร์ชัวร์
ชัวร์นะ
มั่นใจ
ครับ
โอเคถ้ามั่นใจไปเลยครับอ่า
เคาะประตูก่อนนะ
อ่า
มีมารยาทเคาะประตู
ขออนุญาตอาจารย์ก่อนใช่ไหม
เร็ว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 
เร็วครับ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 
อาจารย์ครับขออนุญาตครับ
เวลาไม่เหลือแล้ว
ผมมาขออนุญาตทำภารกิจรายการ Hi School ครับ เกี่ยวกับนักเรียนครับ
เอาละครับ ใช่หรือเปล่า
เอาแล้ว
ใช่หรือเปล่า สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตครับ
เอ่อเราหาตัวน้องดิวดีกว่านะครับน้องดิวครับคนไหนคือน้องดิวครับยกมือหน่อยครับน้องดิวครับ
น้องดิวคนไหน น้องดิวนะฮะ
น้องดิวรู้จักคนนี้ไหมครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ
รู้จัก
ชื่อบอลนะฮะน้องบอลนั่นคือน้องดิวใช่ไหมครับ
ชื่อบอลครับ
ครับ
ถ้าใช่นะครับโอเคเราเตรียมอะไรมาครับเอาเลยครับเต็มที่
ขึ้นแล้ว
เชิญครับ
เอาเลย ตัวแล้ว
เกริ่นอะไรสักนิดนึงก่อนก็ได้นะฮะ
<laughs> ก็มีเพลงมามอบให้ดิวนะครับ
ว้า
<laughs>
ว
ในความกังวลสับสนวุ่นวายในชีวิต ในความมืดมิดต้องเดินบนทางอย่างสิ้นหวังก็พบบางอย่าง
เดินใกล้ๆเลย
ที่มีแต่สองเรา จะเข้าใจ ตั้งแต่เมื่อเจอกับเธอชีวิตก็เปลี่ยนผันมีแต่ความดีที่เธอมอบให้ชีวิตฉันเคยพบบางอย่าง ที่มีแต่สองเรา จะเข้าใจ แม้ จะคิดหาคำพูดใดๆให้เพียงพอ ก็ไม่พบเจอทำใดเท่าคำนี้ที่จะพูดแทนความรู้สึกที่มีที่จะใช้แทนความรู้สึกดีๆมี เพียงคำคำนี้ รักคือทุกความรู้สึกที่มีให้เธอคนเดียว
กำลังซึ้ง
จากนี้ไปจะมีแต่คำลา คือทุกอาจนิยามนิยามความจริงใดๆ ได้เพียงคำว่ารักเธอ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง